สวัสดีจ้า
ฮะ
คลิปนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊ตุ๊กตาการยางอีกเช่นเคยนะคะ
มันก็สิไปนำแหน่จักหน่อย
คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาจะพาทุกท่านมาดูวิธีประกอบยางในรถบรรทุกสิบล้อ และวิธีประกอบกระทะเหล็กแบบมีคิ้วนะคะ อันนี้เป็นยางเรเดียนแบบมียางในนะคะ เป็นยางพันขอบยี่สิบแต่ว่าเป็นเรเดียนนะคะ
ลมพัดเบิดอะ
ไม่ได้เป็นผ้าใบนะช่างของเราก็กำลังบีบลมออกให้หมดนะคะ บางทีมันก็อาจจะไม่หมดเนาะ เพราะว่ามันรีบ อืม เร่งมือเร่งงานให้ลูกค้านะคะ
น้องคออยู่ในนี่บ่ มันติดกันบ่
ประกอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ
กระทะใช่ไหม
ไปประกอบเข้ากับกระทะล้อนะคะแต่ว่าเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ของเราไปด้วยทั้งหมดนะคะ
กระทะมันอยู่ไส พู้น อ่ะ สายลมอยู่ไส
กระทะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ไปค่ะ
อะ
ตามช่างของเราไปเลยจ้ะ อ่า มาแล้วก็โยนยางลงนะคะ หาจังหวะดีๆค่ะทุกท่าน จังหวะที่แบบจะเอาจุ๊บยางเข้าไปอยู่ในกระทะล้อนะคะ มันจะทำยากไปคนละแบบนะคะ บางเส้นก็ยาก บางเส้นก็ง่าย แต่ส่วนมากถ้าเป็นยางผ้าใบมันก็จะทำยากกว่ายางเรเดียนเนาะ มันจะงัดยาก ประกอบยาก เอ็กเซสซอรี่มันเยอะ แต่ว่ามาสภาพไหนก็ต้องทำเหมือนเดิมค่ะช่างของเราก็กำลังหาวิธีเอาจุ๊บยางเข้าไปนะคะ พอดีทำแรงไม่ได้เด้อ แล้วมันจะขาด ขาดแล้วงานเข้าเลยนะคะ ต้องระวังค่ะ นี่เข้ามาแล้วนะคะแต่รองคอไม่เข้าไปหมดนะคะ
ที่
เราต้องหาวิธีทำค่ะ บางคนก็จะ โอ้ทำยังไงเนาะ มันไม่เข้า ทำยังไง แบบนี้นะ ช่างใหม่ๆเนาะ นี่เห็นวิธีช่างของเราทำไหมคะเอาเหล็กงัดยางเสียบเข้าไปแล้วเอาเท้าเหยียบไว้ แล้วเอาเหล็กงัดยางอีกตัวหนึ่งแย่เข้าไปค่ะ เอาทีละมุมนะคะ นี่เห็นไหม เขาทำไปทีละข้างเด้อนี่เด้อ เอาไปเป็นความรู้ได้จ้า ประดับความรู้รู้ไว้ไม่เสียหายนะคะ มันเป็นอาชีพเนาะ อาชีพช่างปะยาง จักแล้ว หามื้อใดมื้อหนึ่งได้จับพลัดจับผลูมาเป็นช่างปะยางเนาะพี่น้องเนาะ เจ๊ตุ๊กตาก็บ่คิดว่าเจ้าของสิได้มาเป็นช่างปะยางจักเทื่อเดะเดี๋ยวนี้ ลำบากนะคะ อาชีพช่างปะยางเนาะ ลำบากแต่ว่าก็ได้ตังค์ทุกวันค่ะ แต่การลงทุนมันสูงแค่นั้นแหละ รายได้กับรายจ่ายไม่ balance กัน แต่ก็ยังดีกว่าไปทำอย่างอื่น แต่ละอาชีพมีจุดเด่นจุดด้อยไม่แตกต่างกันนะคะ อันนี้เหนื่อย เหนื่อยมาก นี่มันไม่ตรงนะคะ อันนี้จุ๊บไม่ตรงนะ นี่คือวิธีทำของช่างเรานะ คือเอาเหล็กงัดยางเสียบเข้าไปในรูกระทะ เพื่อที่จะขยับ อ่า ให้มันตรงนะคะ ถ้าไม่ตรงเติมลมบ่ได้เด้อ เติมไปแล้วจุ๊บขาดยากอีกเด้อพี่น้อง ได้ม้างใหม่เด้ เผลอๆสิได้เปลี่ยนยางเส้นใหม่ให้เพิ่นพู้นเดะนั่นน่ะ อ่า ก็ค่อยพิจารณาซอมเด้อพี่น้องเด้อ เพราะถ้าเราจะจะยกหมุนมันไม่ได้แล้วมันหนักเนาะ ซองหน้าซองหลังแล้วไปพ่อใหญ่ ยังนะคะ ยัง นี่แหละค่ะ บอกว่ามันยาก เจออันยากก็ยาก เจออันง่ายก็ง่าย แต่เส้นนี้นะยาก เห็นช่างเขาบอกถอดก็ยาก เพราะตอนช่างเขาถอดเจ๊ตุ๊กตาไม่อยู่เนาะ ไปธุระ
คิวมันตรงข้ามกันเด้อ
คราวนี้เขาก็จะประกอบคิ้วนะคะ เห็นไหม คิ้ว ตรงปลายคิ้วนะคะ ที่มันต่อๆกันนะนะ ให้อยู่ตรงข้ามกับจุบยางทุกครั้งนะคะ
ข้างหลังนะค่อน เรียกหัวเป่าเข้ามาแล้ว
อ่า ทุกครั้งเด้อ เน้นเด้อ สู่เทื่อเลย คือเป็นหยังจั่งบ่ให้อยู่ฝั่งเดียวกัน
นี่หัวเป่า
เวลาเติมลมนะพี่น้อง มันก็ก่อให้เกิดอันตรายกับเราเด้ ถ้าเกิดว่า มันประกอบกันบ่ดีเนาะ แล้วก็จุบยางมันสิขาด
อืม
มันมีเทคนิคเทคนิค อ่า เป่าฝุ่นออกพี่น้อง เป่าฝุ่น เป็นอิหยังที่แบบ
ปั่นอยู่
รกเด้อจ้าร้านปะยางเนาะ อุยุอาญาใหญ่ครับทีบครับแดนอยู่
ถังนี้มันรั่วไหมล่ะเจ้าบ่เปลี่ยนเนาะ
ร้านอื่นสิเป็นจั่งซี้บ่ก็บ่รู้ แต่ร้านเจ๊ตุ๊กตานี่ยาย
เสียดายลมปั่นหลายๆแทนที่สิได้ล็อกไว้
ซุมุมซุแก่จ้า แล้วพู้นล่ะค่อยเก็บ คันลางเทื่อแล้วแล้วก็บ่เก็บเด้ วางไว้นั่นล่ะเมื่อย
จ้ะ
เซาเมื่อยแล้วค่อยมาเก็บ
ลมเต็มถังก็เบิดนั่นล่ะคราวเดียว
อ่า ช่างของเราจะประกอบนะคะ ทีนี้เนาะ เห็นบ่เพิ่นเอาลูกบอกมาขัดพี่น้อง เห็นบ่ช่างเด้อช่าง ผู้ใดเฮ็ดบ่ทันเป็น ผู้เป็นแล้วก็บ่เป็นหยัง เบิ่งไว้ก็บ่เสียหายจ้า อ่า คอคิ้วค่ะ คอคิ้ว เคาะแรงๆเด้อพี่น้องเด้อให้สุดแรงเด้อให้มันลง มันมีบากระทะเด้อจ้า เอิ้นคือบาไหล่คนนี่ล่ะพี่น้องมันสิเป็นจั่งใดล่ะอธิบายบ่ถูกเนาะ
ลงยากอะ
ละไว้ในฐานที่เข้าใจเด้อจ้า ค่อยๆเสียบมาเทื่อละรูเทื่อละรูเด้อพี่น้องงัดลงงัดลง
ถอดก็ถอดยาก เข้าก็เข้ายาก
ใช้ด้ามค้อนแทนก็ได้แต่ว่าอันนี้เพิ่นใช้ลูกบล็อกเนาะเพราะว่า เพิ่นใช้ค้อนตีนะ อ่าเหยียบลงด้วยนะคะเหยียบให้มันลงพี่น้องซอยกันหลายๆอย่าง อ่าตีลงแล้วบ่แม่นว่าสิแล้วเลยเด้อพี่น้องเด้อต้องเช็กความเรียบร้อยให้มันลงบาดีๆตีแล้วตีอีกอยู่นั่นล่ะ
เห็น
ตีหยังวะตีตีคิ้วเด้อจ้าเด้อเคาะคิ้ว นั่นเห็นบ่นั่นมันต้องเช็กตรงนี้พี่น้องห่ามันดีด อันตรายให้มันลงบาเด้อจ้า
ข้างนี้ มันเกยบ่าย
นี่ล่ะจ้าการประกอบยางผ้าใบมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องมันมีคิ้วมันเป็น อิหยังที่บ่โอเคปานใด แต่ว่าก็ได้เฮ็ดคือเก่าล่ะจ้า การเติมลมเราก็เติมเทื่อละน้อยน้อยพี่น้องอย่าเติมหลาย แล้วเราไปอัดคาล้อเอา เห็นบ่นี่ ต้องเบิ่งช่วยกัน หลังจากนั้นเราก็จะมาเติมลมนะจ๊ะนะจ๊ะเติมลมโดยใช้หัวเป่าลมนะคะเป่าเข้าไปเพราะว่ามันบ่ทันมีสอนพี่น้องเป่าลมเข้าไปให้มันตึงให้ยางมันขึ้นขอบ ต้องระวังด้วยจ้ะขั้นตอนนี้เนาะเพราะว่าลมมันสิดันขึ้นดันขึ้นน่ะนะอย่าเผลออย่าเผลอ เติมก็ต้องเบิ่งนำ เคาะลงไปอีกพี่น้อง เพื่อความมั่นใจ
จ้า แป๊บนึง
เติมเข้าไปเรียบร้อยยางขึ้นขอบเรียบร้อยที่เรามั่นใจแล้วเราก็ขันสอนนะพี่น้องเด้อเอาสอนมาขันเด้อ เอาจนกว่าเราสิมั่นใจพู้นล่ะจ้ะการเคาะคิ้วเนาะ สังเกตเอาพี่น้องเป็นช่าง ถ้ามันบ่ลงบามันอันตรายต้องให้มันลงบา แล้วยางดีดขึ้นขอบก็ต้องระมัดระวัง
จ้า ตะปู
ก็บ่มีหยังหลายจ้าแล้วแล้วก็ขันสอนขันสอนแล้วก็เอา หัวเติมลมแล้วก็เกจวัดลมของเรามา
แม่นบ่
เติมลมแล้วก็วัดเบิ่งคือเก่าจ้าเติมอยู่ในนี่อย่าเติมหลายพี่น้องอย่าเติมให้มันถึงร้อย แล้วเราไปอัดคาล้อเอาจ้า นี่ล่ะคือเทคนิคการเซฟตัวเองนะคะ นั่น คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปส่ำนี้ละจ้า ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อจ้าที่รับชมเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย